สวัสดีครับ ถ้าเรามีข้อมูลแบบนี้นะ แล้วเราต้องการทำข้อมูลในแต่ละรายการเนี่ย ให้กลายเป็น สี่ แถว เช่นตรงนี้ Radford ดี เค อาร์ แล้วก็ Bruno ในลักษณะนี้นะ กลายเป็นอย่างละ สี่ แถว เราทำแบบนี้ได้นะ ตรงนี้คีย์เลข หนึ่ง สอง สาม ลงไปนะ เราต้องการทำให้เป็น สี่ ชุดก็ Copy ลงไปกลายเป็นชุดที่ สอง ชุดที่ สาม ชุดที่ สี่ จากนั้นนำเคอร์เซอร์ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับของคอลัมน์เนี้ยนะที่เป็นตัวเลขเนี่ย ไปที่ Data เลือก A ไป Z Excel ก็จะนำตัวเลขไปเรียงกันนะ เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการนะครับ เป็นแบบนี้นั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการทำแบบนี้นะ เราต้องการเขียนฟังก์ชันนะผมเอากลับไปก่อนนะ หากเราต้องการเขียนฟังก์ชันให้มันกลายเป็นผลลัพธ์แบบนี้เราจะทำอย่างไรนะ ตรงนี้เราใช้ row ไปช่วยนะครับ row เอ สี่ ตรง A นี่จะล็อกไว้หรือไม่ล็อกก็ได้หารด้วยเลขสี่นะ ลอง Copy ลงไปดูนะ มันจะเป็นแบบนี้ก่อน จากนั้นนะ ถ้าเราใช้ INT ไปช่วยเนี่ยนำ INT ไปครอบมันจะแสดงจำนวนเต็ม โดยจะตัดจุดทศนิยมทิ้งไปนะครับ อ่ะ Copy ลงไปใหม่นะ เราก็จะได้ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มออกมานะครับ พอเราได้แบบนี้เนี่ย เราก็ index ได้เลยนะ index ไปที่ไหนก็ index ไปที่ตรงนี้นะ บี สอง ถึง บี สี่ ตรงนี้เนี่ยเราล็อกกด เอฟ สี่ ล็อกไว้แต่เราปล่อยคอลัมน์ B ไว้นะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะ Copy ไปทางขวานั่นเองนะ คอมมา index ไปที่ตำแหน่งที่เรา INT ได้ตรงนี้นะครับ กด Enter แล้วก็ Copy ลงไป ส่วนเกินเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการให้ติดค่า error ก็ใช้ IFERROR ไปบังคับให้เป็นค่าว่างไป Copy ลงไปแล้วก็ Copy ไปทางขวานั่นเองนะ เราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการสูตรตรงนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ